สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้ก็มีลูกค้านะครับจากอำเภอดอนตูมนะครับ
พี่
จังหวัดนครปฐมนะครับ
รถพี่เอามาขั้นเดียว
เอ่อได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง
มา
ยันมานะครับ ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า วาย เอ็ม นะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เหลือไม่มากนะครับรุ่นนี้ เราสต็อกของไว้เยอะนะครับเหลือติดร้านไว้นะครับนี่ครับ เครื่องก็จะแถมน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น วาย เอ็ม กองทองนะครับผม กองทอง รับประกันคุณภาพสองปีเต็มนะครับ เครื่องนี้ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ อยู่ในลังนะครับก็จะแถม นี่ครับ มี กุญแจอุปกรณ์นะครับ ประแจนะครับนี่ครับ แล้วก็มีปลายถ้อยเสียครับ สมุดคู่มือครับผม แล้วก็ผงกันสนิม แล้วก็มีเสื้อนะครับ ยันมา รักเดียวใจเดียว นะครับ เราเตรียมจัดส่งนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ช่างเราก็เตรียมเติมน้ำมันเครื่องนะครับ
ไปไหนนะครับ สายพานแตกนะ เบอร์
ครับผมมาดูกันต่อนะครับนี่ครับใส่ผงกันสนิมนะครับ ผงกันสนิมครับผมก็เดี๋ยวเติมน้ำกันครับ ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า วาย เอ็ม นะครับกองทองนะครับรุ่นนี้หายากมากครับผม สินค้าเราสต็อกไปเยอะนะครับ เหลือติดร้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวทำการเติมน้ำมันนะครับ ไม่ต้องลองครับใส่เลย เติมน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันโซล่านะครับ เติมให้หมดเลยครับ โอเค ตอนนี้น้ำมันเครื่องก็เติมแล้วนะครับนี่ครับน้ำมันเครื่อง เติมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองเครื่องให้ฟังนะครับ รอฟังเสียงนะครับผม ครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำมันยังไม่ลงครับ เดี๋ยวรอน้ำมันลงสักแป๊บหนึ่ง ถ้าน้ำมันลงแล้วก็สตาร์ทติดง่ายครับ เพราะว่าเครื่องใหม่แกะกล่องอยู่แล้ว
ไม่เขียนแขนนะ
ติดแล้วครับ ไฟหน้าหน้าเนี่ย ดูไฟหน้านะครับ อ่าไฟออกแล้วครับ เสียงนิ่มครับ อ่า ยอดครับ เสียงเดินเครื่องเบานะครับ ไปพอละ นับด้วย โอเคครับผมลองเครื่องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดส่งเข้ารังนี้นะครับ เตรียมจัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับผม อ่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เสร็จ